นี้นะคะพี่อีทก็ได้รับบทเป็นผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกด้วยค่ะ
น่าดูนะคะรบกวนป้าแมวดาวพระศุกร์แนะนำตัวด้วย
สวัสดีค่ะป้าแมวดาวพระศุกร์นะคะ ค่ะ ก็ได้รับเกียรติมาแสดงละครเรื่องบุพเพ
นาคราช
นาคราชด้วยนะคะค่ะ ก็ รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะ
เรื่องนี้ป้าแมวแสดงเป็นใครคะ
ยังสับสนอยู่เลยค่ะ ยังสับสนอยู่แต่คิดว่า คงจะต้องเป็นนางเอกนะคะ เพราะถ้าไม่นางเอกคงไม่รับงานหรอกค่ะนะคะ
อ่า
ค่ะ
แต่ป้าแมวคือนางเอกค่ะเบอร์หนึ่งของประเทศไทย <laughs> ค่ะ
ค่ะนางเอก ค่ะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรยังไงคะรบกวนเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ฟังจากเรื่องก็ทราบอยู่แล้วนะครับ เรื่องบุพเพนาคราชเป็นเรื่องของมนต์ พญานาคนะครับ ซึ่งชาติที่แล้วของทางมนต์ของพระเอกก็คือคุณประสิทธิ์คำสร้อยนะครับ ก็ได้รับเกียรติมาเล่นเป็นเรียกว่าเป็นพระเอกเลยก็ว่าได้ครับ ก็เรียกว่าเป็นนักร้องลูกทุ่งที่ผ่านชีวิตด้วยการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่1แล้วก็สุดท้ายได้กลายมาทำศัลยกรรมที่กรุงเทพแล้วก็ได้แปลงหน้ากลับกลายเป็นอีกหนึ่งคนซึ่งหน้าตาหล่อในที่สุดเขาก็กลับเปลี่ยนชีวิตแล้วก็ลืมตัวเองไปสุดท้ายกลับมาหน้าเดิมครับแล้วก็ได้บุกว่า เราได้ แฝงเก็บเรื่องของธรรมะไปว่าเป็นการเรียกว่ายังไงยังไงเพื่อให้ได้คติในข้อนี้ด้วยครับ
อาจารย์ซันมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยไหมคะ
ก็หลายๆคนนะครับที่อยากเข้าสู่วงการบันเทิงนะครับอาจารย์ก็อยากจะให้แนะนำให้หลายๆคนนะครับเรียกว่านอกจากรักษาหน้าตารูปร่างต่างๆให้ดูดีตลอดเวลาแล้วให้สมกับบทบาทที่ตัวเองอยากจะเป็นอะไรต่างๆแล้วนะครับอย่าลืมพัฒนาฝีมือตัวเองด้วยแล้วก็เรียกว่านิสัยอะไรต่างๆเนี่ยเวลาทำงานแล้วเนี่ยมีผลกับเรื่องของการทำงานในวงการบันเทิงนะครับแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับที่เรียกว่ารักวงการบันเทิงมีความพยายามเยอะๆครับมันไม่ใช่เขาเรียกว่าฉาบฉวยหรือว่าแป๊บๆเข้ามาปุ๊บแล้วก็เรียกว่าเคาะประตูนิดนึงแล้วจะได้เป็นดาราเลยบางคนเล่นละครประมาณ 4-5 เรื่องเนี่ย คนยังจำไม่ได้เลยว่าเป็นดาราบางทีมันเป็นดวงอะนะครับเพราะว่าบางทีมันไม่ใช่บทว่าจะต้องเป็นพระเอกนางเอกอย่างเดียวถึงจะเกิด มันขึ้นอยู่คอนเทนต์ของตัวเขาซึ่งจะเสริมตัวเขาเพื่อสร้างตัวเขาขึ้นมาด้วยมันเป็นจังหวะของชีวิตนะครับที่ผมคิดว่านักแสดงหน้าใหม่หรือว่านักแสดงที่มีประสบการณ์หลายๆคนเนี่ยจะพัฒนาตัวเองแล้วเรียกได้อย่างเต็มตัวว่าเป็นดาราเนี่ยผมคิดว่าไม่ใช่เรื่องง่ายครับแล้วก็ที่นี่เปิดโอกาสให้กับคุณครับมหามงคลฟิล์ม สตูดิโอ โปรดักชั่นครับ
ป้าแมวมีอะไรจะฝากกับนักแสดงรุ่นใหม่ไหมคะ
ป้าแมว ถามว่าป้าแมวเป็นดาราหรือเปล่านะคะ ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นดารานะคะ เป็นนักแสดงค่ะป้าแมวมีอาชีพเป็นนักแสดงค่ะ ยังไม่ได้เป็นดารานะคะ เพราะว่ามีความรู้สึกว่าดารานี่มันต้องนู่นนะคะ ได้ออสการ์เลยนะคะ ถ้าเลยถึงจะเป็นดารา เพราะฉะนั้น คิดว่าตัวเองเนี่ยมีอาชีพแค่เป็นนักแสดงคนหนึ่งเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็การที่เข้ามาในวงการบันเทิงเนี่ยนะคะ มันเข้ายากนะคะ แล้วก็ออกง่ายค่ะ คำว่าเข้ายากและออกง่ายเนี่ยแปลว่าอะไรใช่ไหมคะ คือการเข้ามาเนี่ยมันยากมากเลยกว่าจะได้เข้ามานะคะกว่าจะได้มาโลดแล่นอยู่ในการวงการบันเทิงหรือทุกคนจะเรียกว่าเป็นดาราเป็นศิลปินอะไรเนี่ยมันเข้ายากมากแต่ที่บอกว่าออกง่ายเพราะอะไรไหมคะ อันนี้แหละค่ะสำคัญที่สุดคือเป็นที่ว่านิสัยนะคะ อะไรต่ออะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างเนี่ยค่ะมันจะทำให้ออกไปได้ง่ายที่สุดเลยนะคะ บางคนเนี่ย ผ่านกล้องเข้าไปปั๊บเนี่ยเขาตัวเองคิดว่าเฮ้ยฉันเป็นดาราก็เชิดหน้าเลยค่ะเชิดหน้าไปไหนก็เชิดหน้าอุ๊ยนี่ฉันเป็นดารายังไม่ใช่อย่าเพิ่งคิดว่าตัวเองเป็นดารานะคะตัวเองเพิ่งจะเข้ามาเราต้องเรียนรู้ต้องพัฒนา พูดต้องสารพัดอย่างเลยค่ะนะคะและอยู่ในวงการแสดงนี่นะคะถ้าเกิดเราได้แสดงละครหรืออะไรเนี่ยมันมีกฎกติกามากมายนะคะที่จะ คือการแสดงเนี่ยเขาจะมีกฎกติกามากมายนะคะอย่างเช่นว่าเราจะไปแสดงละครสักเรื่องหนึ่ง เราต้องทำการบ้านเยอะๆเราต้องท่องบทเยอะๆไม่ใช่ว่าเฮ้ยฉันเก่งแล้วไปดูหน้าเซตก็ได้เดี๋ยวฉันเก่งแล้วมันไม่ใช่นะคะมันไม่ใช่เด็ดขาดเลยค่ะนะคะ ก็อยากจะบอกว่า เด็กๆตอนเนี้ยมันรู้สึกว่ามีนักแสดงที่อยากจะเข้ามา บางคนก็บอกอุ๊ยฉันหน้าตาดีฉันหน้าตาสวยฉันจะต้องไปแสดงละครที่ต้องเป็นพระเอกไม่ใช่ อย่าคิดว่า อยู่ที่หน้าตานะคะมันอยู่ที่การแสดงอยู่ที่ ความสามารถอยู่ที่อีกหลายๆอย่างนะคะ ค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปนะคะ
ครับ
ถ้าหากว่าสมมุติว่าบางคนได้มาเป็นพระเอกเลย ก็ต้องพัฒนาต้องเรียนรู้ต้องสารพัดอย่างเลยค่ะนะคะมันถึงได้อยู่ในวงการแสดงเนี่ยอย่าง นานมากอย่างป้าแมวนี่นะคะอยู่มาตั้งแต่สาวๆนะคะ ตั้งแต่เริ่มละครวิทยุจนกระทั่งปัจจุบันนี้มาแสดงทั้งภาพยนตร์และก็ละครทีวีนี่นะคะ ก็ตอนนั้นก็อยู่เข้ามาตอนนั้นอยู่ในวงการนี้ประมาณอายุ15ตอนนี้ อีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี่ค่ะก็จะ80แล้วนะคะถามว่าเอ๊ะทำไมป้าแมวถึงได้อยู่ได้นานคือป้าแมว เคารพ ในกฎกติกาของการเป็นนักแสดงนะคะเราต้องมีความดีนะคะ ไม่เคยหยิ่งยโสไม่เคยว่าโอ๊ยฉันนี่เป็นดารานะฉันอย่างนู้นอย่างนี้อะไรไม่เคยเป็นแบบนี้นะคะ เราต้อง ไม่ว่าใครจะทักทายเราเราก็ต้องคุยกับเขาอย่างดีๆอย่างสุภาพเรียบร้อยนะคะไม่อย่าไปคิดว่าโอ๊ยฉันนี่เป็นดารา เลิศเลอกว่าคนอื่นไม่ใช่นะคะยังไงเราก็เป็นตัวของเราเองถูกไหมคะเป็นตัวของเราเองอย่าเพิ่งคิดว่าฉันนี่เลิศเลอกว่าคนอื่นไม่ใช่เลยนะคะไม่ใช่แล้วก็ต้อง กฎกติกาของการเป็นนักแสดงเนี่ย มีมากมายนะคะ แล้วก็ในการเป็นนักแสดงเนี่ยยังมีเขาจะมีรุ่นนะคะรุ่นอาวุโส รุ่นเล็กรุ่นกลางรุ่นอะไรเนี่ยเจอกันต้องยกมือไหว้ไม่ใช่ว่าฉันไม่รู้จักฉันไม่ไหว้เธอทำเชิดจริงไม่ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการที่อยู่ในวงการเนี่ยที่บอกว่า เข้ายากค่ะแต่ออกง่ายนะคะถ้าหากว่านิสัยไม่ดี ถ้านิสัยดีนะคะคุณอยู่เป็นค่ะจนกระทั่งอายุแก่หรือบางคนนี่ถึงกับเสียชีวิตไปเลยนะคะเพราะฉะนั้น ขอฝากไว้เลยนะคะความดีเป็นกติกา นะคะเราถึงจะอยู่กันได้นาน
ขอบคุณค่ะ
อาจารย์ครับขอสรุปให้หน่อยครับอาจารย์ สรุป
สำหรับให้พี่ยีนช่วยสรุปแล้วก็ฝากผู้ชมติดตามละครเรื่องนี้ด้วยค่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงเราอาจารย์ฟังแป๊บนึงอา